สวัสดีครับนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับผมพวกเรานะฮะจะมามอบเพลงฟังสบายๆนะครับเพลงประกอบละครทางช่อง3นะครับผมคาดว่าถ้าใครเคยดูนะครับพอฟังเพลงแล้วอาจจะนึกกันออกนะฮะว่าชื่อหนังนะครับชื่อเรื่องอะไรนะฮะแล้ววันนี้นะครับอาจจะเห็นผมวันแรกนะฮะชื่อเฟิร์สนะครับผมและมือ Piano ของเรานะครับ
ชื่อวายค่ะ
มียกมือด้วยนะฮะวันตอนนี้ก็ถึงเวลารับฟังกันแล้วนะครับผมชื่อเพลงสายลมแห่งรักนะครับจากเบนชลาทิศครับ
ค่ะ
เพียงสายลมแผ่วๆทำให้ใจสั่นๆเธอคนนั้นเหมือนคนในฝันของใจ เพียงสายตาตรงกัน ทำให้ใจไหวไหว อยากจะรักอีกครั้งได้ไหม สายลมแห่งรักพัดมา ขอจงอย่าพารักไป อย่าพัดให้เธอ ห่างไกลให้เราห่างกัน หากลมได้ยินหัวใจ ขอจงเมตตาบ้างสักครั้ง ให้รักได้อยู่คู่กันให้เธอได้อยู่คู่ฉันตลอดไป จบแล้วนะครับผมแล้วรับฟังกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับถ้ายังมีโอกาสที่กลับมาร้องอีกนะฮะสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายฮะ
บ๊ายบายค่ะ